แตงไทยกับแตงกวา คนเป็นโรคไตกินอันใดได้แน่นะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าต้องกินได้ทั้งสองอย่าง แต่จริงๆ แล้วบ่แม่นนะครับ คนที่เป็นโรคไตนะครับ สามารถกินแตงกวาแนวนี้นะครับ ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำนะครับ สามารถกินได้ทุกระยะเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนแตงที่ต้องห้ามสำหรับคนเป็นโรคไตนะครับ ก็คือแตงไทยแบบนี้นะครับ สังเกตว่าเนื้อมันจะเป็น เนื้อมันสุกแล้วมันออกเหลืองๆ นะครับ มันจะมีโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งคนเป็นไตนี่ต้องคุมแร่ธาตุตัวโพแทสเซียมนะครับนำ บ่ว่าสิเป็นโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส หรือว่าโซเดียมนะครับ อันนี้คนเป็นไตต้องคุมนะครับ ส่วนในเรื่องของโพแทสเซียมก็คือมันสิอยู่ในหมวดผักกับผลไม้ มันสิมีผลกับผู้ป่วยไตในเรื่องของการเต้นของหัวใจนะครับ ถ้าหากว่ามันมีค่าโพแทสเซียมสูงหลาย มันก็สิส่งผลเฮ็ดให้หัวใจคนป่วยนี่เต้นผิดจังหวะได้นะครับ ก็อันตรายถึงชีวิต ก็ฝากไว้นะครับว่าแตงไทยนี่บ่แนะนำให้คนเป็นโรคไตกินนะครับ แต่ถ้าผู้ใดมีค่าโพแทสเซียมบ่เกินนะครับ สามารถกินได้อยู่นะครับ แต่ว่าบ่ให้กินหลาย กินเป็นสองสามชิ้นคำจั่งซี้นะครับ ก็โดนๆ กิน แต่ถ้ามีค่าโพแทสเซียมนี่มันสูงเกินไปแล้วนะครับ เกินตามเกณฑ์มาตรฐานเขาก็บ่แนะนำให้กินนะครับ เพราะว่าจะเสี่ยงเฮ็ดให้เกิดหัวใจวาย หัวใจเต้นผิดจังหวะได้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ กินจั่งใดให้ไตฟื้น นี่นะครับ ในเล่มนี้เลย เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่แอปหยิบยกออกมาเว้าสู่ฟัง ในหนังสือเล่มนี้นะครับ กินจั่งใดให้ไตฟื้นนี่สิบอกถึงผักที่กินได้ ผลไม้ที่กินบ่ได้นะครับ แล้วก็พวกค่าเลือดต่างๆ ที่คนเป็นโรคไตควรสิฮู้ไว้นำนะครับ นอกจากอาหารคาวหวาน อาหารที่ผู้ป่วยไตสามารถเอาไปเฮ็ดกินได้นะครับ ก็จะมีพวกนี้บอกนำอยู่นะครับ การคุมแร่ธาตุต่างๆ ถ้าหากสนใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สั่งจองไว้ได้เลยครับ